สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะสิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ล่วงหน้าก็ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เมื่อท่านจะเพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ และก็ขอให้ทุกท่าน คิดบวกนะคะ มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่าน จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่านนะคะ ก็แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มดูนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในเดือนนี้บ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ทางด้านของการงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ท่านที่ทำงานประจำจะมีโอกาสดีในการทำงาน จะมีโชคทางด้านการงานนะคะ แต่สำหรับท่านที่ทำธุรกิจหรือท่านที่ชอบทำการลงทุนนะคะ ถ้าคิดจะขยับขยายกิจการหรือจะเพิ่มทุน ในช่วงนี้นะคะ ให้ชะลอโครงการหรือเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าการลงทุนในช่วงนี้อาจจะยังให้ผลตอบแทนหรือผลกำไรที่ไม่เป็นไปตามเป้าที่ท่านคาดหวังไว้นะคะ ไม่ควรจะลงทุนอะไรด้วยเงินจำนวนเยอะๆในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ถูกขัดผลประโยชน์หรือมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เนื่องจากการทำงานเยอะด้วยนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะ ได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะคะ แล้วก็ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีจากเพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงก็จะสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงานของท่านด้วยนะคะ ท่านที่ร่วมทำงานกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องจะถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วในช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาเจ้านายนะคะ ก็จะเมตตาเอ็นดูรักใคร่ท่านนะคะ จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนชี้แนะให้คำปรึกษา ในเรื่อง เอ่อ การงานกับท่านเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ท่านก็จะได้รับความไว้วางใจให้ท่านทำงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะคะ แม้ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะท่านจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงาน บ้างอย่างไรเนี่ยนะคะ หรือท่านจะมีศัตรูคู่แข่งหรือศัตรูที่คิดร้ายหรือคิดไม่ดีกับท่านอย่างไรก็ตามนะคะ แต่ท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เพราะว่าในที่สุดแล้วปัญหาแล้วก็อุปสรรค หรือศัตรูทั้งหลายของท่านเนี่ย ที่คิดร้ายกับท่านก็จะแพ้ภัยกับตัวเองไปนะคะ ไม่สามารถทำอะไรท่านได้นะคะ และในช่วงนี้นะคะ ท่านที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีเกณฑ์ดีนะคะ จะมีโอกาสได้งานใหม่ แล้วก็จะได้งานที่ดี ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ดวงวาสนาด้านการงานของท่านจะดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านที่เคยมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆในเรื่องงานนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเบาบางแล้วก็จะหมดไปนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินของท่านชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ท่านจะได้เงินจากการทำงานมาเยอะหลายด้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีผลประโยชน์ แล้วก็ผลตอบแทนเข้ามาเยอะมากนะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าท่านที่คิดจะลงทุนในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ หรือว่าจะเพิ่มทุนหรือจะขยายกิจการนะคะ ให้ชะลอหรือเลื่อนออกไปก่อนนะคะ จะเป็นการดีกว่า เพราะว่าในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็ให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ แต่พอช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะผู้คนจะเข้าสังคมเยอะขึ้น จะได้เพื่อน แล้วก็เพื่อนก็จะนำข่าวดีเรื่องการเงินมาให้ท่านนะคะ แล้วก็ท่านก็จะมีโอกาสหาเงินได้เพิ่มขึ้น และถ้าท่านใดที่คิดจะลงทุนหรือขยายกิจการนะคะ ก็ให้ทำในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ได้นะคะ มีเกณฑ์ดีแล้วนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบตัวก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงินนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ รายจ่ายของท่านที่เคยมีเยอะในช่วงต้นเดือนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ รายจ่ายของท่านจะเริ่มเบาบางลง แล้วก็จะเริ่มมีเงินเก็บเงินออมแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆทางด้านการเงินของท่านจะคลี่คลายลงนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้การเงินของท่านจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่ มีหนี้สินอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ด้วยนะคะ สำหรับทางด้านความรักนะคะ คนโสดที่มีคนคบคนคุยอยู่ที่มีลักษณะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ก็จะยัง คุยกันอยู่นะคะ แต่ว่าสถานะก็จะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่าท่านก็จะยังมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ ยังไงก็ให้พิจารณาศึกษาดูให้ดีก่อนนะคะว่าคนที่เข้ามามีคู่หรือยังหรือมีครอบครัวแล้วหรือยังนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ท่านกับคู่ของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ จะยังโฟกัสกับการทำงานนะคะ แต่ว่าคือความรักของท่านจะยังดีอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่า ต่างคนต่างโฟกัสกับเรื่องของงานนะคะ อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็พยายามหาเวลามาเติมเต็มความรักให้กันนิดนึงนะคะ สร้างบรรยากาศอบอุ่นในครอบครัวนะคะ หาเวลาไปท่องเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักยังดีอยู่นะคะ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือน เอ่อพฤศจิกายนนี้นะคะ เอ่อให้ระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ หวัดไอนะคะ แล้วก็ เอ่อโรคเกี่ยวกับทาง เอ่อการขับถ่ายนะคะ อาจจะมีเช่นท้องผูกหรือเป็นริดสีดวงทวารอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าเครียดหรืออย่าทำงานหนักจนเกินไปนะคะ เอ่อแล้วก็หาเวลาหาโอกาสที่ จะทำให้ท่านได้ผ่อนคลายนะคะ จะได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อจะได้รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็จะได้ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพของท่านนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์แล้วก็ชาวลัคเอ่อลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ร่ำรวยนะคะ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ